สวัสดีครับ หลายท่านคงจะทราบแล้วนะครับ และก็คงเคยจะได้ยินในเรื่องของ growth mindset นะครับ ว่ามันมีผลต่อกระบวนการใช้ชีวิตและก็การดำเนินชีวิตอย่างไร วันนี้เราจะมาคุยกันครับว่าเราจะมีวิธีการฝึกให้เรานั้นมี growth mindset อย่างไร และจะทำให้ชีวิตเรามีความสุขและประสบความสำเร็จในชีวิตในแต่ละวันได้อย่างไร วันนี้มาคุยกันครับ สวัสดีครับ พบกับผมครูอ๊อฟครับ รู้เรื่องคนเข้มข้นเรื่องงาน by ครูอ๊อฟครับ เราจะมาพบกันอยู่เรื่อยๆนะครับ จะพยายามอัปเดตคลิปกันเป็นประจำประจำจะมีห่างหายกันไปบ้าง วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของวิธีการง่ายๆครับ สาม วิธีง่ายๆที่เราจะมี growth mindset เพื่อทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากขึ้นแล้วเราก็สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ขออธิบายนะครับว่า growth mindset คืออะไร หรือว่าความคิดที่เป็นความคิดด้าน fixed mindset คืออะไร แต่ขอให้สรุปสั้นๆง่ายๆนะครับว่า growth mindset เป็นความคิดเชิงบวกที่ถ้ามีเกิดขึ้นกับตัวของเราเองแล้วนั้น จะทำให้ตัวของเรานั้นมีความสุขและสามารถดำเนินชีวิตประจำวันและก็ทำอะไรในหลายๆอย่างในชีวิตนะครับ ได้ประสบความสำเร็จวิธีการฝึกง่ายๆครับ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากครับ มีสามวิธีที่อยากจะแนะนำและก็แบ่งปันกันในวันนี้หนึ่งเลยนะครับ คือการที่เราจะต้องรู้จักควบคุมความคิดและการกระทำนะครับ Growth Mindset ก็คือทัศนคติที่มันสามารถเติบโตในทางที่ดีในทางที่มันเป็นบวก ดังนั้นการที่เราจะฝึกการควบคุมความคิดและการกระทำของเราได้นั้น สิ่งแรกเริ่มที่เป็นเรื่องง่ายๆเลยนะครับ ที่ผมอยากจะแนะนำก็คือการเริ่มจากตัวของเราเองในการที่จะสื่อสารเชิงบวกกับตัวของเราเองในทุกๆเรื่อง แล้วก็สื่อสารเชิงบวกกับผู้อื่นกับผู้คนที่เราประสบพบหาพบเจอกันในทุกๆเรื่องครับเพราะในชีวิตประจำวันเราแล้วจริงๆแล้วเนี่ยครับ การสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญและเป็นเรื่องจำเป็นมากจริงๆ และการสื่อสารนั้นส่วนใหญ่เกิดจากการที่เรามีความคิดและเราก็สื่อสารออกไป หลายๆคนอาจจะมีการสื่อสารทั้งในเชิงบวกและในเชิงลบโดยที่เราตั้งใจและไม่ตั้งใจ แต่ถ้าเรามีเป้าหมายก็คือเราเริ่มที่จะสื่อสารเชิงบวกกับตัวเรา เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราจะสื่อสารอะไรก็ตาม หรือเราจะคิดอะไรก็ตาม นั่นหมายความว่าเรากำลังจะตึงตัวเราให้รู้จักการควบคุมนะครับ สิ่งที่มันจะพุ่งออกจากตัวของเราไป ทั้งในแง่ที่เราจะสื่อสารออกไปในแง่ของตัวเราและต่อผู้อื่น เพียงแค่นี้ครับ สิ่งที่ออกไปในเชิงบวกของตัวเรา มันก็ต้องมาจากความคิดด้านบวก พอมันมีความคิดด้านบวก สิ่งที่เรามอง สิ่งที่เราพิจารณา ก็จะมีมุมมองที่มันเป็นบวกไปด้วย เพียงแค่นี้ครับ เป็นสิ่งเล็กๆที่เรา ถ้าเราสามารถทำได้ มันก็จะเป็นการเติบโตหรือว่าติดแอปพลิเคชันทำให้ Growth Mindset เราค่อยๆเติบโตขึ้นมา สองครับ เราจะต้องฝึกช้าลง สาม นาที ได้ยินไม่ผิดนะครับ ฝึกช้าลงในทีนี้ก็คือ เวลาเราจะคิดอะไรก็ตาม เวลาเราจะทบทวนอะไรก็ตาม ไม่ว่าเราจะใช้ชีวิตในชีวิตจริงหรือว่าชีวิตเสมือนจริง แล้วเราถือมือถือหยิบมือถือขึ้นมาสไลด์นะครับ ดู Facebook ดู Instagram ดู Twitter หรือว่าช่องทางโซเชียลต่างๆ ในชีวิตประจำวันของคุณที่คุณใช้อยู่ บางครั้งเราอาจจะรวดเร็วในการที่เราปลดปล่อยความคิดของเราเป็นตัวหนังสือ และพิมพ์ตอบกลับไปหรือว่าพิมพ์ status หรือว่าการที่เราอาจจะอ่านความคิดของคนอื่นมา แต่ว่าการทำงานของตัวเรานั้นไว เราก็สามารถพิมพ์และตอบโต้ออกไปได้ไว วิธีการนี้นะครับมันทำให้เราไม่เห็นตัวของเราเอง เพราะฉะนั้นเรากลับมาใช้ชีวิตช้าลงสักสามนาทีครับ เวลาเราอยากจะคิดอะไร อยากจะเขียนอะไร อยากจะพิมพ์อะไร หรือว่าเราอยากจะโต้ตอบ ใครก็ตามที่เข้ามาเม้นในคอมเมนต์ของเรา หรือว่าเราอยากจะโพสต์อะไรในโพสต์ของเรา เราลองพิมพ์ไปก่อนก็ได้ครับ แต่เรายังยังไม่ได้ต้องกดแชร์นะครับ หรือว่ายังไม่ต้องกดโพสต์ พิมพ์เสร็จเรียบร้อยเรากลับมาอ่านทบทวนมันอีกหนึ่งครั้งครับว่า สิ่งที่เราพิมพ์ไปนั้น เป้าหมายของการพิมพ์และต้องการจะสื่อสารออกไปนั้น มันเป็นเรื่องอะไร ถ้าคิดไม่ออกให้กลับไปดูข้อแรกที่ผมแบ่งปันไปก็คือว่า สื่อสารเชิงบวกกับตัวเอง แล้วก็พยายามสื่อสารเชิงบวกกับผู้อื่น ถ้าสิ่งที่เราพิมพ์ไปนั้น สิ่งที่เราเม้นไปนั้น หรือว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำออกไปนั้น มันส่อเสี่ยงไปในทางที่หนึ่งจะเกิดผลลัพธ์ที่ตามมาเป็นเชิงลบนะครับ ไม่ว่าด้านใดก็ด้านหนึ่งทำให้เกิดการขุ่นข้องหมองใจหรือว่าเกิดคอนฟ lict เกิดการขัดแย้งขึ้นมา เราอาจจะต้องกลับมานั่งทบทวนอีกหนึ่งครั้งครับว่า จริงๆแล้วเราอยากจะพิมพ์คอมเมนต์แบบนี้นะครับ เพื่อให้เกิดสถานการณ์อย่างนี้จริงๆเกิดขึ้นไหมกับผลลัพธ์ที่มันตามกลับมา และอีกนิดนึงครับ ใกล้ๆจะถึงสามนาทีและก่อนจะกดปุ่มโพสต์ออกไปสำรวจอารมณ์ตัวเองอีกนิดนึงครับว่าอารมณ์ของเรานั้นปกติไหม เราไม่ได้ใจเต้นรัวๆหรือว่าขุ่นเคืองหรือว่ามีความรู้สึกว่าหงุดหงิดอยากเอาชนะบางสิ่งบางอย่าง ถ้าเรารู้สึกว่าอารมณ์เรานั้นปกติและสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราเขียนที่เราทบทวนนั้นเป็นสิ่งที่มันโอเคอยู่แล้ว กดโพสต์ได้เลยครับ ข้อที่สามครับ สิ่งที่อยากจะแนะนำวันนี้ครับก็คือฝึกทำเรื่องเล็กๆต่อเนื่องทุกวันทุกวัน วันไหนก็ตามที่คุณตื่นเช้าขึ้นมา วันไหนก็ตามที่คุณเริ่มดำเนินชีวิตอย่างรู้เนื้อรู้ตัว อะไรก็ตามที่มัน pop up ขึ้นมาในความคิดของคุณและคุณอยากจะทำมันอยากจะกระทำนะครับ เพื่อให้ชีวิตประจำวันดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่องและ flow นะเมื่อคิดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลองฝึกทำทันทีภายในสามนาที อันนี้จะต่างจากข้อสองนะครับ ข้อสองเราช้าสามนาที เพื่อที่เราจะทบทวนสิ่งที่เราอยากจะทำ แต่ข้อนี้ครับ มันคือการกระทำครับ มันไม่ใช่การเขียน มันไม่ใช่การโพสต์ นั่นหมายความว่าถ้าเช้านี้คุณตั้งใจว่าคุณจะเปิดโน้ตบุ๊กเพื่อพิมพ์เอกสารรายงาน หรือว่าเช็คอีเมลจากลูกค้า คุณก็ลองเปิดโน้ตบุ๊กขึ้นมาเลยครับ แล้วก็เริ่มต้นที่จะทำงานนั้นให้เสร็จรู้เรื่องภายใน สามถึงห้า วินาที เมื่อสมองเนี่ยมันเริ่มจดจ่อกับสิ่งที่เราเริ่มกระทำในแต่ละวันในแต่ละเรื่อง สิ่งสิ่งนั้นนะครับ มันจะเป็นความต่อเนื่องสร้างนิสัยของความสำเร็จให้กับตัวเราในแต่ละวันแต่ละวันได้ สาม เทคนิควันนี้เป็น สาม เทคนิคเล็กๆดีๆนะครับ ที่ผมเอามาแบ่งปันกัน สามารถติดตามคลิปดีๆอย่างนี้ได้ใน People Management by ครูอ๊อฟ และถ้าอยากฟังเรื่องลูกนะครับ พ่อสอนลูกก็จะมีคลิปในเรื่องของพ่อแอนดี้สอนลูกวัยรุ่นสลับขั้นกันไปขั้นมากันอยู่ตลอดเวลา วันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ